คำเตือน วิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาทางเทคนิค และอาจไม่น่าสนใจมากนัก หากคุณทนดูจนจบไม่ได้ โปรดกด ถูกใจ และอย่าดูจนจอบอ
สวัสดีครับ วันนี้ อธิบาย วิธีการวัดขั้วไฟฟ้านะครับวัดขั้วไฟฟ้าพูดยากนิดหน่อยสำหรับคนญี่ปุ่นนะครับ ถึงว่าให้น้อง Google อธิบายก่อนนะครับ ลองฟังดูนะครับ
วิธีการตรวจสอบขั้วไฟฟ้าของอุปกรณ์เสียง สิ่งที่ต้องเตรียม หนึ่ง มิเตอร์วัดแรงดันไฟฟ้า ดิจิตอลมัลติมิเตอร์ สอง น้ำยาทำเล็บ สีแดง ขั้นตอน หนึ่ง ถอดสายเคเบิลทั้งหมด ออกจากอุปกรณ์ที่คุณต้องการตรวจสอบขั้วไฟฟ้า สอง เสียบปลั๊กไฟ และเปิดสวิตช์ สาม ตั้งค่ามิเตอร์ให้เป็นโหมด เอ ซี วี จับขั้ว สีแดง หรือสีดำ ไว้ในมือหนึ่ง และแตะขั้วอีกข้างหนึ่งที่ส่วน โค หรือ กราว ของอุปกรณ์ สี่ จดบันทึกค่าอ่านมิเตอร์ไว้ณบัดนี้ ห้า ลองเสียบปลั๊กไฟเข้าอีกด้าน แล้วทำแบบเดียวกัน สองถึงสาม ครั้ง หก แรงดันไฟฟ้าที่ต่ำกว่าคือขั้วที่ถูกต้องดังนั้น ทำเครื่องหมายที่ด้านไฟ Live ของปลั๊กไฟด้วยยาทาเล็บสีแดง แล้วคุณก็เสร็จเรียบร้อย
เอ่อทีนี้ ลอง ทำให้ดูนะ วันนี้ ตรวจเครื่องนี้นะครับคอมเพรสเซอร์ของ Focusrite รุ่นเก่านะ อ่านะครับผมถอดออกหมดแล้วครับไม่มี ไม่เหลือแล้วนะ อืมก็สายไฟก็ ถอดออกมาแล้วนะไม่ได้เสียบเลย Input Output ไม่มีนะครับ ครับเสียบปลั๊กไฟ เสียบเลยนะแล้วก็เปิดสวิตช์แต่ว่าเครื่องนี้พอดีไม่ไม่มีสวิตช์ให้นะครับ เสียบแล้วก็ไฟมาเลยนะครับ ลองเสียบดูนะครับ แบบนี้ไหม เนาะ อ่ะเสียบตรงนี้นะครับปึ๊บ ไฟมายัง เนี่ยไฟมาแล้วใช่ไหม เนี่ยไฟมาแล้วใช่ไหม อ่ะเปิดไฟด้วยจะได้เห็นชัดอ่า โอเคไฟมาแล้วเนาะ